เลนล่างรู้สึกจะมีโมนาดด้วยนะอีกตัวหนึ่ง เอาโมนาดเนี่ย แม่งกวนตีน มี support คอยกดดันหน่อยไอ้สัตว์จะกดให้ยับเลย support เนี่ย อาศัยความได้เปรียบครับ เอา ว่าจะอัพสองแต่กลัวยิงไม่แรงเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่ามันอัพฟักไข่มาหรือเปล่า โมนาถือเป็นฮีโร่ที่แบบว่าช่วงหลังๆนี้แบบ แทบจะเกลียดขี้หน้ากันเลยทีเดียวอ่ะ ด้วย skill ที่แบบว่า skill ห่อไข่นี่ ป้อมไฟยังเด้งเลื่อนไม่สู้ห่อไข่ครับผมบอกเลย ไม่ใช่ใส่ไข่พิเศษหรอก ต้องใส่ไข่แล้วมันพิเศษอ่ะ เลือดเด้งเร็วจัด ยังก็อยู่ป้อมไฟสองป้อม ทำงี้มึงฆ่ากูเลยดีกว่ามั้ง
อย่าอย่าอย่า
มีสิทธิ์ตายนะผม
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนกลาง
เอาได้ปะล่ะ อีกรอบไหม น่าจะเอาได้ เดี๋ยวผมไล่ยิงก่อนดีกว่า โมนาในป่าอีกแล้วแม่ง เอาดิเอาดิ ตัวหลังตัวหลัง โหตันสักตัวเพื่อน โอ้ย ตายแล้ว แม่ง โอ้โหกว่ามันจะตันไอ้เหี้ย
ไปน้อง
มังกี้มาแล้วเดินมาแบบหน้าด้านด้วยนะ โอ้เขาคงจะไม่เห็นมึงมั้ง
ศัตรูหายไป
ตลกเลยสัตว์
ระวังมันจะดึงระวัง
จังหวะเมื่อกี้แม่ง กลับมาอีกรอบนึงคือมันไม่สนใจผมเลยนะทีเนี้ยแม่ง skill ยัดใส่ ไอ้ตัวแม็กมัดอย่างเดียวเลยอะ ถือเป็นการแก้แค้นให้ผมแล้วกัน
มานากูเต็มเอานะ
เอาได้นะเนี่ยพูดถึงอะ มานาก็เสือกน้อยอีก ดูมันห่อไข่ แรงมาก ดู ไม่มันไม่เอาผมเลยนะดูชิบหายอะ
นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
เอาได้เนี่ย อ้อมไปไกลนะตามไม่ทันอ่ะ
เอาถึงบ้าน
เอ้ย สุดพอดีไอ้เหี้ย ตายให้ผมหน่อยดิ ไปแล้วครับ จังหวะนี้ เอ้ยสวยครับยังได้อยู่ มีอันติแล้วเริ่มสบายแล้ว
ไม่ช่วยบนหน่อย
เริ่มหากินง่าย ผมไม่อยากคิดเลยถ้าสมมติว่า GM มันปรับให้ตัวนี้ออกคาถาฟ้าได้จะเป็นยังไง <laughs> เคยคิดนะถ้าสมมติทุกตัวมันออกคาถาฟ้าได้อะไอ้พวกตัวที่มันโกงอยู่แล้วอ่ะลองคิดดูดิ แต่ช่วงหลังนี่คือแบบ GM มันเริ่มปรับให้ทุกตัวออกได้หมดเลยนะ เขาก็พยายามจะหาลูกเล่นแหละแต่คือเขาไม่ได้ สงสารเราไง เราเป็นผู้เล่นเนี้ยต้องมาเจอแบบฮีโร่ที่โกงออกคาถาฟ้าได้ด้วย ที่มันไม่มีตัวฟาร์มเลยวะ เซฟเฟอร์นี่ไปไหนวะ อ๋อเซฟเฟอร์อยู่บน เอาดีเอาดิ
ได้
ชวนกูบวกครับพอกูจะบวกแม่งอยู่ไหนก็ไม่รู้ เอายังไงงัด จับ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  โคตรจะ last shot อะบอกเลย
ป้อม
น่ารักปะล่ะ เฮ้ยผมยังตีได้ผมตีได้ผมตีได้ skill 2เพิ่มความเร็วดี ดีเอ้ย
มาบน
มี rune เปล่าไม่มี rune ด้วยให้กลับไปเอา mana ดีกว่า เลนกลางเอาได้แล้วเนี่ย อ้าว
แหมมันช่างหอมฉุย
อย่างนี้ก็ดีครับ เอ้ย ผมลืมไปนะว่าผมต้องออกไอ้นั่นก่อนเอลเดอร์ ผมลัดไปออกจะออกนูเลย
มีมานานแล้ว
ต้องเก็บเงินใหม่
มึง 10 วิ
combo combo ดี สู้เลยสู้เลย สวย
กลางน้ำใช่ไหม การป้อมต่อกัน
ป้อมเขาไม่ตีอ่ะผมตีป้อมแล้วนะ
บน
อุ้ย อุ้ยอ้าว อ๋อเขาไม่มีพัด แม่งหลอกกูตกใจตั้งนาน
Don't touch my tower!
เอาได้ปะเนี่ย เดี๋ยวผมใช้ skill เล่นก่อนดีกว่าแล้วค่อยกลับไปเอา mana นะ รู้สึกว่า ถ้าจะเอาแบบสู้ยากจริงๆก็น่าจะเป็นโนแมนอะพอ late มา นอกนั้นผมพอจะเก็บได้อยู่ กวนตีนครับ
บอมตีบอม
ได้หนึ่ง
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
สวยสวยสวยจังหวะนี้แม็กมาทำดี
หายแล้ว
ทำต่อไป ทีมมันเริ่มไปบนกันหมดแล้วอะ เดี๋ยวผมรอป้อมล่างก่อน เดี๋ยวป้อมล่างแป๊บนึงเดี๋ยวไปช่วย อุ้ยดูดิกาลีเตอร์โดนแม่งโคตรเจ็บอะ
ยังไม่หวานเลย
กลัวโดนตัวดึงว่ะ ดีโวไม่อยู่ด้วยดีโวอยู่เฮ้ยดีโวสีอะไรวะ สีฟ้านะ สีฟ้าอยู่บน
เหี้ยตกใจ
<laughs> มีเซฟเฟอร์นะผม
เฮ้ยไปกลางไปบนทางไปบน
ทำไมมังกี้ยังไม่ได้ของเลยอ่ะ นานแล้วนะ ของผมนี่มาหมดแล้วอะ
One of your structures is under attack.
เพราะผมก็เห็นมังกี้เขาก็ได้ค่าไง
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
อุ้ยต้องไปแล้ว กำลังไปช่วยบวกก่อนเลย
นี่ตรงนี้เจอฟิน
เวรกรรมคีปมาด้วย โดนดึงแน่มึง มีตัวเดฟไหมอ้าวมีด้วยครับ เติม
เยอะว่ะ
เข้าได้ปะล่ะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ตันเลยเพื่อนตันเลย เบอร์เสิร์ฟตีเบอร์เสิร์ฟตีโอ้ โหเอ้ย โอ้โหไม่เข้าใจแม็กมัดว่ะ
เด็กๆไปน้อง
เอาได้ปะกู แล้วดีโวแม่งมีแดกด้วย
ก็บังคับแล้วนะกตะกี้ก็บังคับเนี่ย
เข้าไม่ได้วะ
One of your structures is under attack.
ต้องได้ฟินอะ Support เลยกู เก็บซับด่วนครับ แม่งไม่ไหว
มาเปล่า
ฟินแม่งก็เปิด berserk ยิงฟรีอยู่ด้านหลังเมื่อกี้ทุกช็อตเลย ตามอยู่ตามอยู่ โอ้ยดูมัน เยี่ยดูความหน้าด้านมันครับ แต่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ตี ตีให้แม่ตีแล้วกันตีตีตี เอ้ยขอนัดหนึ่งอะ ไอ้เชี่ย support มึงอยู่ไหนวะ
Massacre!
เออ เออ ไปไหนล่ะ มึงจะไปไหน โคตรหมั่นไส้อะบอกเลยฟิน เหมือนไปคู่อริกันมานานอะ สกอร์ผมตอนนี้ก็ฆ่า8ตาย3นะครับผมไปตายโง่ๆฟรีตัวหนึ่งเมื่อกี้
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โอ้ยเดี๋ยวจะโดน บวกกันอีกแล้วมึงบวกกันอีกแล้วกูหาฟินอยู่กูหาฟินอยู่ไอ้สัตว์ฟิน มาดิมาดิมาดิกลัวมึงเหรอกลัวมึงเหรอ โอ้ยกูกลัวมึงแล้วโอ้ยโอ้ยเหี้ย โคตรเหนียว ไม่ได้ละไม่ได้ละ โอ้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ไม่เกือบโดน เอ้ยให้มันได้อย่างนี้ไอ้สัตว์กูจะกลับมาช่วยเพื่อน เอาว่ะขยมแล้ว โหมึงดูมึงดู แม่งแอนตี้แม่งยิงไม่เข้าอ่ะ ไอ้เหี้ยยังก็อยู่ป้อมไฟอ่ะบอกเลย เอ้ยสวยครับ กูว่าแล้ว บวกไปบวกไป
จังหวะนี้มังกี้จะเอาไป
บวกไปบวกไปกูมี burn กูมี burn
หน้าหม้อไปสิมึง
โหดจัด อยู่ไหนตัวหนึ่งอ่ะเมื่อกี้เห็นฟาร์มอยู่ข้างล่าง เฮ้ยกูกำลังหาอยู่เลยตัวเนี้ย <laughs> ไปไหนเหรอ
มึงสุ่มเป็นตัวได้ปะ
แม่งโคตรหมั่นไส้มันเลยอะ โมนาด บวกเลยบวกเลยสวยว่ะเพื่อน เอ้ยเอ้ยเอาดิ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 มึง เฮ้ย skill ผมปลดได้เลยเหรอ
เอาป้อมดีกว่าปะ
ตัวดาบ perk mana นี่คือปลด เฮ้ยสวยครับถ้ามันปลดฟักไข่ได้นะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
บอกเลยว่าโกงแน่มึงจังหวะเนี้ย <laughs> ยิ้มแฉ่งเลยอ่ะ
จบนี้จบนี้กูมีธุระ
เออเหมือนกันจะแดกข้าวกับพ่อกูเนี่ย
เออรีบงานอยู่รีบงานอยู่
<laughs> เกี่ยวไหมเกี่ยวดิโอ้โห ครอบครัวสำคัญเว้ยต้องรีบจบเว้ย
เดี๋ยวกูเสกให้บอกเลย
บวกเลยตัดเพื่อนบอกให้บวกเลยบวกเลยบวกเลยบวกมันเลย ไหนใครอีกใครจะบวกอีกฮะ
The Hellborn have destroyed a Legion
เอาดิไอ้เหี้ย
ยาวไปยาวไป
tower.
บวกไปเลยเพื่อนบอกอ่ะ
เอาโมนาก่อนเดี๋ยวกูปิดกูเสกให้
เฮ้ยโมน่าเดี๋ยวกูถอนฟักไข่ให้ฆ่ามัน น้อยอติ20 วิเอาฟินเนี่ย เฮ้ยไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยหาไม่เจอแล้วเนี่ยโอ้โคตรแหลกเลย
โอ้ยเจ็บแหลกวะ
ให้กูก่อน เอาแม่งเอาแม่ง
เอาแม่งเอาแม่งเพื่อนบอกให้เอามันเพื่อนบอกไม่เอามัน
เอาแม่ง
ต่อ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 
ต่อดิต่อดิ
ต่อเลยต่อเลยกลัวอะไรล่ะ
จะคอนอีกแล้วนะ
อุ้ยฟิน ไหวไหมไม่ไหวไม่ไหวกลับไม่ไหวกลับ
ตายหมดตายหมด
อยู่ทำไมล่ะต่อต่อเพื่อนต่อได้ปะสวนได้ไหมขยมขยม เฮ้ยฟินฟินไอสัตว์ฟินกูรอมอยู่โอ๊ยไอเหี้ยฟิน ไอสัตว์เอ้ย แม่งดีโวมาก่อนว่ะ ผมกำลังรอฟินเลยอ่ะ กูมาแล้วฟินกูมาแล้วฟิน ไอสัตว์คอนแวร์หนู
Victory!
สวยครับผม
Hellborn win!
สกอร์อยู่ที่ค่า13ตาย5นะครับผม assist ไป13ตัว
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ขอบคุณรับชมครับผมอย่าลืมซื้อเสื้อกูด้วยนะไอ้สัส